สวัสดีค่ะ พบกับฝน TR Car นะคะ วันนี้ฝนอยู่ที่ TR Car เสรีไทยซอย 73 เช่นเคยนะคะ อาณาจักรรถยนต์มือ2ที่ยิ่งใหญ่แห่งย่านมินบุรีนะคะ และรถของเราเป็นรถยนต์มือแรกประวัติเช็คศูนย์ มีรถให้เลือกมากกว่า 350 คันนะคะ วันนี้มาแบบว่าเป็นเทปบันทึกนะคะ2 ทุ่มตรงทุกๆวันนะคะ ลูกค้ากำลังทานข้าวหรืออยู่กับครอบครัวนะคะ ตอนนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ แล้วก็พักผ่อนอย่างมีความสุขแล้วกันเนาะวันนี้นะคะ เดี๋ยวมาชมนะคะ ฝนนำเสนอรถสวยๆนะคะ เป็นรถนะคะ7ที่นั่ง รถอเนกประสงค์นะคะ รถยนต์ครอบครัวนะคะ ที่โอ้โหขายดีมากๆเลยในช่วงเวลานี้ ตอนนี้ทีอาคานะคะมีโปรโมชั่นเด็ดๆเลยนะคะ ออกรถนะคะเพียง 199 บาท สามารถรับรถไปได้เลยนะคะ เรามีสถาบันทางการเงินทั้งหมด 12 สถาบันให้ลูกค้าเลยนะคะ เพราะฉะนั้นทางฝนแล้วก็ทีมงานเซลล์ฝ่ายขายทีอาคาทั้งหมดเรานะคะจะเลือกนะคะทางเลือกที่ดีที่สุด แล้วก็ทางออกที่ดีที่สุดให้กับลูกค้า ลูกค้าเครดิตดีเข้าเงื่อนไขนะคะ สามารถรับดอกเบี้ยพิเศษไปได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ วันนี้นำเสนอเป็นรถยนต์นะคะ เจ้า Toyota Innova 2.8G ปี 2016 นะคะคันนี้โอ้โห เดี๋ยวเราไปชมกันรอบๆคันกันเลยค่ะ ไปเลย นะคะเจ้า Toyota Innova 2.8G Crysta นะคะคันนี้ปี 2016 นะคะ ราคาจัดโปรโมชั่นไฟลุกเลยนะคะอยู่ที่ 599,000 บาทค่ะ ลูกค้าฟังไม่ผิดนะคะคันนี้นะคะราคาจัดโปรโมชั่นนะคะ ในไลฟ์สดนี้นะคะ แล้วก็ในช่วงเวลาที่เราบันทึกเทปตอนนี้นะคะอยู่ที่ 599,000 บาทลูกค้าขาสิ่งอำนวยความสะดวกที่ลูกค้าจะได้รับนะคะ เดี๋ยวเรามาชมพร้อมๆกันนะคะ หลังจากนี้เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ด้านหน้าของเจ้าตัวรถกันเลยนะคะ คันนี้ได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ สีขนเงินขนทอง แล้วก็เป็นสีที่ดูแลมันฉะนั้นง่ายมากๆเลยค่ะ ลูกค้าขาจะบอกว่าโอ้โหเนี่ยน้องเนี่ยแวววับจับตาเลยนะคะ เรามีนะคะในส่วนของการดูแลปรับสภาพให้ก่อนส่งมอบรถลูกค้าขาไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการนำรถนะคะขึ้นห้อยเพื่อเช็คช่วงล่างทั้งหมด ลูกหมากลูกยาง ระบบไฟฟ้าระบบของเหลว ในส่วนของการขัดสีเคลือบแก้วเคลือบเงาให้รอบคันนะคะ น้ำยาเรานำเข้าจากเยอรมันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้ามั่นใจได้เลยว่ารถของท่านจะมีความมันแล้วก็เงางามมากๆเลย เดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องพร้อมๆกันเลยค่ะ มาเลย นี่นะคะเป็นส่วนของห้องเครื่องซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะคะในการที่ลูกค้าหลาย ๆ ท่านที่เดินทาง walk in เข้ามาหรือว่าจะติดต่อเข้ามาหาเรานะคะสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญเรานะคะจะมาชมห้องเครื่องกันนะคะเริ่มตั้งแต่คานซ้ายใครที่ดูรถมือสองไม่เป็นนะคะเดี๋ยวฝนพาดูเลยนี่นะคะคานซ้ายเป็นเดิมๆจากโรงงานโตโยต้าเพราะว่าเขามีเม็ดอาร์ตเรียงตัวนะคะลูกค้าขานี่นะคะนี่ทุกอย่างเลยไล่ไปเลยอันนี้คือร่องรอยของการใช้งานเพราะฉะนั้นลูกค้าคะถ้าไม่มีร่องรอยของการใช้งานมั่นใจได้เลยค่ะมีเปลี่ยนมาแน่นอนแต่รถของ TR Car ทุกคันนะคะจะเป็นรถที่ผ่านการใช้งานมาแต่เรานำมาปรับสภาพให้ใหม่นะคะสิ่งสำคัญเลยนะคะเพจนะคะเป็นการบ่งบอกค่ะว่ารถคันนี้เนี่ย มีในส่วนของ ผลิตในวันไหนเดือนอะไรปีอะไรค่ะลูกค้าขา และที่สำคัญการจัดไฟแนนซ์นะคะจะต้องมีตรงนี้เลขคัสซีตรงไหมอะไรไหมนะคะตรงนี้สำคัญมากๆแล้วห้องเครื่องของเรา TR Car เน้นย้ำสม่ำเสมอเนาะว่าเราจะมีการทำสปาให้ทุกซอกทุกมุมเพราะฉะนั้นห้องเครื่องถ้าเมื่อส่องลงไปแล้วนะคะลูกค้าจะไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มนะคะแล้วก็จะไม่มีคราบดินแดงเลยเพราะฉะนั้นรถคันนี้ไม่ได้สมบุกสมบันอะไรเลยนะคะสวยงามมากๆเลยนะคะนี่ สุดยอดมากๆเลยใช่ไหมคะด้านบนนะคะฝานะคะเป็นฝาเดิมแน่นอนนะคะนี่ไล่ลงมานะคะ ในส่วนของฉนวนกันความร้อนก็สภาพสมบูรณ์แบบมากๆนะคะน็อตสองข้างไม่มีการขันการขยับนี่มั่นใจได้เลยนะคะ ลูกค้าเนี่ย การซื้อรถยนต์มือสองนะคะสิ่งที่ลูกค้าจะได้รับจากการซื้อรถยนต์มือสองนะคะหนึ่งเลยราคาหั่นครึ่งครึ่งหรือว่าจะเกินครึ่งด้วยซ้ำนะคะนี่คือสิ่งที่ลูกค้าจะได้รับลูกค้าเดินทางมา walk in มานะคะสามารถชี้ได้เลยว่าอยากได้คันไหนอยากได้สีอะไรและเห็นในส่วนของการดูแล maintenance ในทุกๆส่วนเลยนะคะเพราะทีมเซลล์ของเราทุกท่านเราจะมีการวิดีโอคอลให้ดูทุกซอกทุกมุมนะคะในการที่เรานะคะนำรถไปดูแลปรับสภาพทุกขั้นตอนนะคะลูกค้าอยากดูตอนไหนก็แจ้งทางทีมเซลล์ทางทีม TR Car ได้เลยนะคะนี่อันนี้คือจุดเด่นแล้วก็สิ่งที่ดีที่สุดนะคะในการซื้อรถยนต์มือสองนะคะเลือกซื้อกันนะคะ ตรงนี้เลยเรามาดูด้านข้างนะคะโอ้โห Toyota Innova คันนี้ 2.8G ปี 2016 คันนี้ราคาอยู่ที่ 99,000 บาทนะคะ ได้เป็นยางดันลอปเลย นี่ยางแบนนะคะ และที่สำคัญนะคะ ปียางของเขานะคะ จะอยู่ที่ปี 20 โอ้โห สุดยอดมากๆ ยางใหม่ๆเลยนะคะน้องเจนะคะคันนี้นะอ่ะไล่ขึ้นมาเลยค่ะน้องเจนะคะ เรามาดูนะคะ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าแล้วนะคะ ทั้งสองข้างเลย มีในส่วนของไฟเลี้ยวฝังอยู่ด้วย โอ้โห ใครที่เป็นFC ของรถยนต์นะคะอเนกประสงค์ รถยนต์อเนกประสงค์รถยนต์7ที่นั่งนะคะ ตรงนี้พลาดไม่ได้เลยกับเจ้า Toyota Innova คันนี้ มา เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะคะ ลูกค้า โอ้โห รถใหญ่สวยงาม การตามากๆ ด้านหลังมาฮะ มาพร้อมสปอยเลอร์หลังนะคะ มีไฟเบรกดวงที่ 3 นะฮะ นี่นะคะ ไล่ลงมานะคะ เป็นเครื่อง 2.8G นะคะ คันนี้นะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์ 2 จุด คันนี้ปลอดภัยมากๆเลยนะคะ ใครที่ขับรถยังไม่แข็งนะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ มีเซ็นเซอร์คอยเตือนอยู่แล้วนะคะ คันนี้ โอ้โห ด้วยราคานี้นะคะ หาไม่ได้จริงๆแล้วค่ะ ลูกค้าขานะคะ Toyota Innova Crysta เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะคะ เดี๋ยวมาเปิดชมด้านหลังกันเลย ว้าว นะคะ ด้านบนนะคะของเจ้าประตูหลังเนี่ยน็อตทั้งสองข้างไม่มีการขันไม่มีการขยับเช่นเดียวกัน ลูกค้าเชื่อเลยนะคะว่าคันนี้ไม่มีการชนหลังมาแน่นอน ไม่มีการเก็บงานนะคะ เม็ดอาร์ตทุกอย่างยังเรียงตัวอยู่นะคะ นี่เดิมๆจากโรงงานแน่ๆนอนนะคะ บางเดิมจริงๆ อันนี้เป็นพื้นที่เก็บของสมมุติว่าตรงนี้รถยนต์อเนกประสงค์คือรถยนต์อะไร รถยนต์อเนกประสงค์นี่เลยค่ะ ลูกค้าแถวที่ 3 ถ้าไม่มีคนนั่งนะคะ สามารถเก็บของเก็บสัมภาระลูกค้าได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่ อาจจะไปกันทั้งครอบครัว หรือว่าไม่ได้ไปกันทั้งครอบครัวก็จะพ่อค้าแม่ค้าก็ยังสามารถใช้รถยนต์คันนี้ได้นะคะคันนี้ตอบโจทย์จริงๆสำหรับลูกค้าที่อยากได้รถยนต์ที่แบบอเนกประสงค์คันนี้ตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราดูด้านหลังกันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูออปชั่นข้างหน้ากันเลยไปค่ะ เชิญเลยนะคะพี่เจปะ ว้าวว้าวว้าวเลย ต้องบอกว่าว้าวเลยนะคะ คันนี้เป็นเจ้า Toyota Innova นะคะ Crysta 2.8G ปี 2016 คันนี้นะคะ ลูกค้าคะภายในได้เป็นเบาะหนังหมดเลย ภายในสีดำทั้งหมดเลยนะคะ สวยงามมากๆ สภาพแบบว่า สภาพนางฟ้านางสวรรค์เลยนะพี่เจนะ คือดูได้เลยนะคะ ลูกค้านะคะการดูแลรักษาก็ง่ายมากๆเลยนะคะ สีดำเนี่ยดูแลง่าย ๆเลย มาไล่มาจาก ที่นั่งแล้วนะคะ มาดูที่พวงมาลัยจะได้เป็นแบบ multifunction ค่ะ สั่งการจากพวงมาลัยได้เลยนะคะ นี่ โทรเข้าโทรออกนะคะหรือว่าจะควบคุมจากเครื่องเสียงนะคะจากตัวเครื่องเสียงได้จากพวงมาลัยเลยเพราะฉะนั้น safety สุดๆนะคะมาพร้อมแอร์แบ็กเลยนะคะนี่ลูกค้ารอบคันเลย นี่นะคะคอนโซลด้านหน้าของเขาค่ะพี่เจนะคะพาลูกค้าดูได้เลยนะคะตรงนี้เป็นสีดำหมดเลยนะแล้วก็โอ้โหเขาเรียกว่า กว้างขวางแล้วก็สวยงามแล้วก็สะอาดสะอ้านทุกซอกทุกมุมฝนเข้ามาในรถแล้วนะสิ่งหนึ่งที่ฝนสัมผัสได้เลยคือกลิ่นของเขากลิ่นเนี่ยมีความใหม่มากๆเลยนะคะมีความใหม่แล้วก็ลูกค้าจะสัมผัสได้เลยว่าความสวยงามทุกซอกทุกมุมที่ TR Car เสร็จใส่ใจเน้นย้ำให้นะคะไล่มาอีกค่ะไล่ขึ้นมาจากด้านบนนะคะโอ้โหรถคันนี้ ไฟของเขานะคะโอ้โห ดวงใหญ่ๆเลยนะคะ นี่แล้วสภาพนะคะของด้านบนของเจ้า Toyota Innova คันนี้เนี่ย บอกได้เลยว่าใหม่กริบนะคะ นี่ที่บังแดดนะคะนี่นะคะ มีไฟพร้อมเลยคุณสุภาพสตรีคุณสุภาพบุรุษนะคะสามารถเช็คหน้าตาเราก่อนลงรถได้เลย นะคะแล้วก็ในส่วนของ คอนโซลเกียร์ละกันนะคะคอนโซลเกียร์เนี่ยโอ้โห นะคะคุณตากล้องคะคุณจับเข้ามาเลยโอ้โหใส่ของได้เยอะมากเลยนะคะนี่ เราดูไปพร้อมๆกันนะคะลูกค้า สุดยอดมากๆเลยเนาะ ได้เป็นเกียร์ออโต้แล้วก็ใส่ของคอนโซลเกียร์สะอาดสะอ้านค่ะ ที่เก็บของนี่คืออยู่ครบมาเดี๋ยวเรามาดูแถวแรกแล้วแถวที่2กันเลยค่ะ ใครที่กำลังเข้ามานะคะเป็นเทปบันทึกนะคะใน2ทุ่มตรงนะคะทุกๆวันนะคะที่ TR Car จัดให้นะคะในส่วนนี้เนี่ยเรากำลังชมไลฟ์ เทปบันทึกภาพนะคะเป็นเจ้า Toyota Innova 2.8G ค่ะปี 2016 คันนี้ราคาจัดโปรโมชั่นนะคะอยู่ที่ 599,000 บาทนะคะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์กันไปเยอะๆนะคะแชร์แบ่งปันให้กับคนที่คุณรักนะคะบอกได้เลยว่าคันนี้นี่รถอเนกประสงค์จริงๆนะคะแถวที่2เนี่ยอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่เนาะคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายมีที่พักนะคะที่พักมือเรียบร้อยแล้วแล้วก็สามารถจดนี่ใส่แก้วน้ำได้เลยนะคะนี่นะคะแล้วก็ที่สำคัญ สำหรับลูกค้าที่แบบว่ามีเรียนออนไลน์ทานข้าวทานน้ำนะคะทั้งสองถาดเลยอันนี้รถหรือว่าเครื่องบินคะเนี่ย นะคะ อเนกประสงค์จริงๆนะคะลูกค้าสำหรับรถคันนี้นะคะฝนบอกได้เลยว่าตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่อยากไปไหนมาไหนทั้งครอบครัวหรือว่าเป็นรถที่ เก็บของเก็บสัมภาระได้เยอะมากๆเลยนะคะ ด้านบนนะคะไล่ไปเลยนี่ได้เป็นแอร์ดิจิตอลแล้วนะคะนี่นะคะไม่ต้องกลัวว่าด้านหลังนะคะจะแอร์ไม่ถึงนะคะสาดถึงแน่นอนตรงนี้นะคะ นี่สวยงามตะการตาจริงๆนะคะ นี่ โอเคเลยนะคะ บอกได้เลยเป็นยังไงกันบ้างคะกับเจ้า Toyota Innova นะคะคันนี้นะคะฝนบอกแล้วเลยตอนนี้โปรโมชั่นเด็ดมากใช้เงินออกรถเพียง199 บาทนะคะหรือลูกค้าสามารถเลือกแพ็กเกจนะคะ3แพ็กเกจอย่างใดอย่างหนึ่งได้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรับอัตราดอกเบี้ยพิเศษ 2.59 นะคะหรือขับฟรี 90 วันนะคะ ขับฟรี 90 วันแล้วยังไม่พอนะคะหรือนะคะอีกอย่างหนึ่งเลยสุดท้ายเลยนะคะก็จะเป็นในส่วนของผ่อน 0% นาน 1 ปีเลือกเอาเลยเลยค่ะเดี๋ยวเรา offer ลูกค้าเต็มที่เลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้นะคะที่ฝนนะคะบันทึกเทปเป็นเจ้า Innova Crysta 2.8G นะคะใครสนใจนะคะอยากจะ นำไปเป็นเจ้าของนะคะหรืออยากจับจองนะคะติดต่อฝนได้เลยค่ะที่ 090-956-8756 นะคะเป็นทั้ง Line ID ด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเราดูแลอย่าง VIP เลยสำหรับลูกค้าที่ไม่ได้อยู่กรุงเทพไม่สามารถเดินทางมาดูรถด้วยตัวเองไม่ได้มาชมด้วยตัวเองนะคะก็สามารถที่จะติดต่อมาหาฝนได้นะคะเดี๋ยวฝนวิดีโอคอลให้ดูทุกซอกทุกมุมเลยนะคะตามเบอร์ที่เราแจ้งอยู่ด้านล่างนี้ก็ได้นะคะแล้วติดต่อเซลล์ฝนนะคะเราทำการโอนจองเรียบร้อยแล้วจะมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปจัดให้ถึงบ้านเลยนะคะลูกค้ารอผลอนุมัตินะคะผลอนุมัติแล้วมารับรถได้ตัวเองก็ได้หรือถ้าไม่มาเรามีสไลด์ออนนะคะหรือว่ารถเทรลเลอร์ส่งถึงหน้าบ้านท่านเลยแล้วแต่ท่านเลือกนะคะคิดตามระยะทางเท่านั้นเองนะคะลูกค้าฝากไว้ด้วยค่ะนะคะกับรถยนต์มือ2 ทีอาร์คาเรามีรถให้เลือกมากกว่า350 คันนะคะหลากสีหลากรุ่นหลากสไตล์ใครอยากได้แบบไหนจัดให้หมดเลยนะคะฝากเบอร์ไว้อีกครั้งหนึ่งนะคะติดต่อฝนได้นะคะ 0909568756 เป็นทั้ง LINE ID ด้วยฝากไว้ด้วยนะคะใครสนใจรถยนต์มือ2ติดต่อได้นะคะคิดถึงรถมือ2ครั้งใดคิดถึง TR Car นะคะวันนี้ลากันไปก่อนนอนหลับฝันดีสวัสดีค่ะ
ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ